สวัสดีครับ พบกับทิวพยอด วันนี้จะพามารู้จักกับเหรียญหลวงปู่คำพันธ์ โฆษปัญโญ วัดธาตุมหาชัย อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมนะครับ เหรียญรุ่นนี้คือรุ่นปัญญาบารมีครับ รุ่นปัญญาบารมี สร้างโดยกองทุนประถมศึกษา สปจ. จังหวัดมุกดาหาร สร้างเมื่อปี 2537 นะครับ ก็ 20 กว่าปีมาแล้วครับ เหรียญแรกจะเป็นนี่นะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดงครับ เป็นรูปหลวงปู่นั่งบนพานเต็มตัวนะครับ มีพญานาคล้อมรอบ นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่จัดว่าสวยนะครับ เพราะว่าผิวยังทองแดงอยู่ครับ ทองแดงรมดำยังอยู่เต็มครับ พระไม่ผ่านการใช้ครับ เหรียญแรกเป็นเนื้อทองแดงครับ ราคาเล่นหาก็อยู่หลักร้อยต้นๆ ครับตอนนี้นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองนี่ครับ จะเป็นเนื้อเงินครับ นี่ครับ เนื้อเงิน เนื้อเงินครับ เดี๋ยวโฟกัสก่อน ครับ เนื้อเงินครับ ครับ เอาโฟกัสได้แล้วครับ นี่เนื้อเงินนะครับ สภาพก็สวยครับ เหรียญนี้หมายเลข 105 ครับ 105 ราคาเล่นหาก็หลักพันครับ เหรียญนี้ครับ เป็นอีกรุ่นที่มีประสบการณ์ของหลวงปู่ครับ หลวงปู่คำพันธ์ เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำโขง มีพุทธคุณรอบด้านครอบจักรวาลนะครับ น่าเก็บสะสมครับ เพราะช่วงนี้ยังพอหาได้ครับ ต่อไปนี่รับรองราคานี่ไปไกลแน่ครับ ใครเก็บตอนนี้ อนาคตสบายครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำใหม่ในวันต่อๆ ไป ในเหรียญต่างๆ ซึ่งผมก็พอมีเก็บสะสมอยู่บ้างนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทิวพยอดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ